ทำอันนี้ก็ได้นี่ เออเจ้าครึ่งไว้ เออ มันบ่ได้เลยเท่าอันนี้
โอ้ เอ๊ะ
บรรยากาศยามแลงนะฝนสิตกอีกแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิฮอดยามไร่ยามนาแล้ว มื้อนี้มาหาสร้างหล้าเพิ่นน้องชายเพิ่นอยู่พี่ ฮอดยามแล้วพี่น้อง มาจอด จอดขาดน้ำแดได้มื้อนี้ขาดก็บ่ทันได้จอด เอาขาดเอาหยังมา สร้างประจำหมู่บ้านเฮามีบ่อนเดียว มีผู้เดียวในหมู่บ้าน สร้างซ่อมแปลงสร้างจอด <laughs> นี่เอาอันนี้มาจอดนะเพิ่นให้เพิ่นจอดให้ตั้งแต่ซื้อมาบ่ทันได้จอดพอดี ฮักเบิด ยองแนมได้กวนถึงเนี้ยมัดเลย แต่ซื้อมาบ่ทันได้เจาะ ถึงอันนั้นระบบเนี่ยนั่นเลยแล้วก็สั่งมันหั่น ก็บ่ทันได้จอด พุ่นแหละฮอด ยามอะนะที่สิจอดอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้จอดพอได้ลงไร่ลงนาก่อน มันหักมันเพหลายบ่อนนะ อันนี้ก็แม่นเบิดนี่ ปีกายนี่ฟ้าวหลายก็เลยบ่ได้จอดนี่ตัวนี้ ปีกายฟ้าวแฮงแล้วก็อันนี้นำ เบิ่งเอาพี่น้องมันหักเบิดเด้ จำเป็นต้องได้จอดใหม่เบิดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทำการคัดเอาอันน่ะ สีมันออกเพราะว่าสีมันหนาโพดและสร้างเพิ่นจอดบ่ติดเพิ่นว่า นี่ก็หักกับพี่ ของเก่า สิได้จอดพอได้ใช้งานนี่ก็สิเอาเหล็กเสริมใส่นี่ พอสิได้ใช้งาน
ก็แล้วหมดแล้วบ่เจ้าของฮัก ฮักอยู่บ่
<laughs> โอ้ แนมไปแนมมาจนเจ็บตา แนมเพิ่นจอด ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ຄັກແນ່ແລ້ວເນາະ. ຫວັງວ່າມັນບໍ່ຂົ້ວອອກຕົວນີ້. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕັດພາບຕອນນີ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ກະຄ່າມືຊ່າງຈອດເພິ່ນກະ 60,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ 60,000 ກີບ. ກະຖ້າເປັນເງິນບາດກະບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຕົກຢູ່ຈັກບາດເນາະ ກະບໍ່ເຖິງ 100 ບາດບາງເທື່ອ. ແມ່ນບໍ່ວະ? ອີຊ່າງ 120 ບາດ 60,000 ກີບ ບໍ່ຮອດ. ນີ້ແຫຼະ ຊ່າງ ຝີມືຊ່າງເພິ່ນຈອດກໍປະມານນີ້. ນ້ອງໃໝ່ເພິ່ນໄປຮຽນວິຊາຊີບ ແລ້ວກໍມາເປີດຮ້ານສ້ອມແປງຢູ່ໃນບ້ານ. ເຮົາຈອດນະ ຕັ້ງແຕ່ເຮົາຊື້ມານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຈອດນີ້ ສອງບ່ອນເນາະ. ເດັກແຕ່ວ່າສີ່ໂມງຈອດນີ້ ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຈອດນີ້ ມັນຫັກເບິດ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ກໍຫັກ ນີ້ກໍເລີຍວ່າຈອດເບິດເລີຍເນາະ. ຊື້ມາບໍ່ໄດ້ຈອດ ແລ້ວກໍຊຸມນີ້ກໍຄ່ອຍແກ້ໄຂນຳຫຼັງ ອັນໃດທີ່ມັນພໍໃຊ້ໄດ້ກໍຊິໃຊ້ໄປກ່ອນ. ແລ້ວໄປຈອດຄາດອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈອດຄາດນີ້ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນເພິ່ນຈອດແບບວ່າພໍເພິ່ນອັນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ພໍວ່າເພິ່ນໄດ້ຂາຍນະ ພໍໃຫ້ມັນຢູ່ ບັດນີ້ມາຈອດໃຫ້ມັນແນ່ນອນເລີຍມື້ນີ້ <coughs> ບໍ່ຢາກເຮັດຫຼາຍເທື່ອ. ນີ້ກະເສີມເຫຼັກຈັ່ງຊີ້ ເສີມເຫຼັກຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າບໍ່ຢ້ານມັນຊິຂວາອອກຕົວນີ້ນະ ເລີຍບອກຊ່າງເພິ່ນຈອດເສີມເຫຼັກ ໃສ່ເຫຼັກແນວນີ້ ແຕ່ວ່າມັນກະບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນຊິຢູ່ຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫຼັກມັນຄ່ອນຂ້າງຕິດສະໜິມ ມັນເຂົ້າມຽງເລີຍ ແຕ່ວ່າກະລອງໃສ່ໄປກ່ອນ ແຕ່ວ່າມັນຫັກອອກ ມັນຂວາອອກອີກ ກະຈຶ່ງແກ້ໄຂອີກເທື່ອສອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິກຽມອອກໄຮ່ອອກນາແລ້ວ.
ລົງໄຮ່ລົງນາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຝົນຕົກແຮງພໍສົມຄວນເດ້ທາງບ້ານເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ນຊິປະກອບ ເມື່ອວານນີ້ແມ່ນເອົາລົດອັນນີ້ໄປຈອດ ໄປເຊື່ອມເຫຼັກເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍຈອດຂາດມັນນຳແດ່ນີ້ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ເຮົາຊື້ມານະ ບໍ່ທັນໄດ້ຈອດເດ້ຂາດນີ້ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນຈອດນະ ກະດ້າມເບິດນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິໄດ້ໃຊ້ໄດ້ດົນສ່ຳໃດດອກເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ນຊິປະກອບຕີນເຫຼັກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຊິເອົາລົດນີ້ເມືອນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າ ฝนตกแล้วไฮ่นาเฮาน่ะมันข้ามห้วย มันไปบ่ได้เด้เนาะมันข้ามห้วยข้ามแม่น้ำมื้อนี้ก็เห็นว่าไอ้ซักเพิ่นเอาเมื่อแล้วเนาะเอารถเมื่อนาแล้วมื้อนี้เฮาก็สิม้างรถแล้วก็รถแม่อยู่พุ่นอีกนะอันนี้แม่นสิประกอบก่อน สิม้างตีนเหล็กแล้วก็สิหันน็อตอันนี้ก่อนเนี่ย <coughs> ก็มัน เพิ่นจับกระแจให้พ่อเนี่ยเพิ่น จับกระแจให้พ่อเนี่ย
แจฟัง
นี่กระแจนี่ กระแจตัวนี้ จับดีๆเด้อ ปล่อยให้มันขึ้นไปให้มันจำอันนี้ก็ได้นี่ เออจับครึ่งไว้เออ เออ เออครึ่งไว้เด้อบ่ปล่อยเด้อ หันตัวนี้ ไปเชื่อมเหล็กเมื่อวานนี่ เออจับซื่อๆจังซี่บ่งัด ฮะ ฮะ จับจังซี่จะสิยู่แห้งจับซื่อๆเออ อืม อืม แค่จับกระแจซื่อๆจังซี่ ขนาดเจ้านี่ อ่ะ นี่สิม้างดุ่มมันออกก่อน หามองคำก่อน ขึ้นเอาเลย เอาเลยเอา เครื่องกลางดิ เอาอีก
ถูกตีตึงไงพอดีดีตี
ได้บ่ โอ้ย มันบ่ได้เลยเท่าอันนี้ โอ้ย ต่ำโพดอีกตี้นี่ มันบ่ได้ติเพิ่น ตามโพดหาไม้ห้องพื้นอีก สิได้ไปจอดไปเชื่อมใหม่ ยกขึ้นบาดเดียวเบิดสองข้างบ่ได้อีกมันลุบเข้าดินเลย หามาจับก็บ่ทันได้เอามาเตอนี่เด้ อ่ะ เบื้องได้เบื้องนี่ เบื้อง
เอ๊ะตัวไหนปุ๊บไปเจาะตัว
ฮะ
ตัวไหนปุ๊บไปเจาะ
บ่นี่ ນີ້ເບື້ອງ
ມາປິດໂຕ
ແອປີ້ນແອໂກ ຈະຫານີ້ເດ້ ຍາກຜູ້ດຽວ. ເຫັນບໍ່ແຕນມັນຊິຕອດຢູ່ຫະ ເຫັນບໍ່? ຫາງແຕນ.
ລຸງຈ້າ ອັນນີ້ເຄີຍເປັນຕົວຂອງຕົວເອງຈັກເທື່ອ.
ແມ່ບອກໃຫ້ຕະປູທາໂຕ
ຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳຂອບມັນຫະ.
ນ້ຳແມ່.
ເອີ
ເຫັນແຕ່ຕອນລົງ ອັນນີ້ມັນເອົາມາ
ไม่ดอกมา
ເອີ ເນີ້ຍ ເກີດ โอเค เอาไม้ออก โอ้ ถึงอยู่บ่วันนี่ แห้งไว้อึ๊บ อีกข้างหนึ่ง เร็วเร็ว น่าจะได้อยู่ เอาไปแจมา เดี๋ยวแล้ว กล่องมาทางทีเนาะ ย้อนดินมันอ่อน ยุบเข่าเลย
ใจง่ายเลย แต่
เอ็มมันนี่กูตัวหงาย อย่างน้ำมันเครื่องนะบ่ทันได้เปลี่ยนถ้าเมื่อหอดหน้าปะอยู่หน้าก่อน เมื่อลงหน้าจึงจะค่อยเปลี่ยน ไปเสริมใหม่ มื้ออื่นก็ไปงานดอง บ่าวน้อยนี่สิเอาส่งอยู่ไสใส่ บ่มีส่งใส่เด้อข้อยนี่
เริ่มง่ายตัวเอง
ก็สิปะรถอยู่เรือนสะบด
ลงทุบเสร็จ ดา
แน่นขนาดวะ
อืม
เกี่ยวบ่ได้เสร็จนั่น เกือบหงายหลัง นี่อันนี้ไทยก็บ่ทันได้ประกอบใส่
ถ้าเราเวียกที่แจกหนักมีพูดโด
ฮะ
พ่อเอกตอบบนรถที่แจกหนักยิง หนักมีพูดโดไว้ค่ะ
ไม่ คำว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกมันก็มีเหือตัวเจ้าก็ได้ เฮ็ดส่ำนี้จะว่าน้อยบ่ เหือแตกคือกันเด้ เพิ่นเอ๋ย ลองมาเฮ็ดเบิ่งเพิ่น เหือจะสิบ่ออก โอ้ ไง
Yo kena tang mak tang. Allah maknya. Me berkedek tak.
เหี้ยหรอปีตั้งเงือก พอยงตาย ไปน้ำอยากกินน้ำติ ไปน้ำก็อยากกินน้ำติ
เบิ่งที่แกะละมีโคโด
ที่แม่จะกูนึงซ้ำ
Tuน่ะ
เดี๋ยวจะแม่ก็โทโทน เอ้ย สินี่พอมี
กวนต่อที่นันึกตันมี
ฮะ เมืองลีบ่
ฮะ
กวนนะ
ตะตะ
กวนอีเบาอะ
อืม เลยอีเหียน ดอกเอตุยดอกเอตุยมี
ก็ดีก็ มันติดแม่
เขินซ้ำตั้นแต่โห อี เด้ เอต้องอิดเพื่อตุย ขาอยู่เหรอ ขนายอยู่เลยเหรอ
ดอก
แอะ
ดอกบัวก็บ่ทันแล้วโอ้ยเนาะ
ลูกกามเป็นมัดเป็นมัดโอ้ตาเคินเคินเคินตาเคิน เอตากามเอ
แม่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  แม่ แม่แม่แม่ แม่
โจ
อีบิกามทองบิกกา
ขนาดมันบ่ทันจำเลยเนี่ยมันผืด คันมันหักเนี่ยซื้อไหม โอ้ซึมเลยอยู่น้ำมันเกียร์เนี่ย นี่ ซึมทางเนี่ยบ่ทันได้เปลี่ยนใหม่นี่ แอะ บ่ทันจำถ้ามาเป็นแนวน่ะ ได้เปลี่ยนเกี่ยวใหม่เลย
เองเองเองมันประมาณนี้
มันเกียร์ซึม
ก็คอยต้านอยู่ ชาบิดเนี่ย
มันอันนี้ เดี๋ยวมันเตียง ตัวนี้มันซื้อเอาตั้งแต่เขาซื้อมาบ่ทันได้เปลี่ยนเลย
ไอ้ตัวไหนล่ะเปลี่ยนล่ะ
ใส่จะสิได้เปลี่ยนตัวนี้ บ่ทันได้ใส่ ทันได้เปลี่ยนซะนะ
สรุปอกหน้าผิดแทน
เพิ่นเอาไม้นี่ออกเด้อเพิ่นเด้อ เฮ้ย เพิ่นเอิ้นเจอบ่มันเดียว เพิ่นเอาไม้ออกหั่น
ไม่เปิด
ไว้โอ้ยโอ้ยเอ้ย โอเคไขประตูวัวก่อน สตาร์ทเอาเครื่องออก
Atau giat rock atau au.
อยู่เปียได้ อันนี้ก็บ่ทันแล้วเวียกนี่
อยู่ปังเอจะน้อยรถยาก
ทำเลย
ตัวไหนเปิดแบบไง
เปิดซะ
เปิดประตู
เอ้าเปิดจังได๋ ไขออก เปิดจังซี่เลย เอากล้ามเลยเปิด มันบ่แม่นเปิดง่ายๆ
กาม กาม
เอา ที่เจอ
จุทางติ้แบร
โอ อย่ามา
บิดเนี่ยอีกเจ็บ
เอาขาคำลงบ่ มา ลงสิ โอ้ หมดฤดูกาล
โอ้
เอาเขาออกก่อนยาโคแตก เป็นหน้าแตกที่มันข้างหลัง มันข้างนี่เก็บโต้แล้ว
อืม เอ๊ะ
ขับลงเลย เอาขับลง โอเค พี่น้อยให้เจ้าสีเมื่อหน้า เดี๋ยวมาซ่อมน้ำมันกอกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเขาสิเมื่อเปลี่ยนอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ติดตาม EP ตอนต่อไปเขาสิเอารถเมื่อหน้าเลยว่าเขาสิคำห่วยได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาป้าอยู่บ้านเนี่ยถ้าฝนตกอีกน้ำเต็มห้วยนี่สิข้ามไปบ่ได้เพราะว่าครัวเฮาเฮ็ดก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ติดตาม EP ต่อไปติดตามคลิปต่อไปเฮาสิเอารถกลับหน้าอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย